เอ้ยตัวนั้น bosstank
เออแต่ขาใช่
ไม่ไม่ใช่มันมันมันชื่อ bosstank เลยมันชื่อ bosstank
แต่แต่มันมี body ขาข้างบนไงเป็นเป็น body เทมเพอร์
เออหน้าเฮ้ย เดี๋ยวดูดู
เสียงนกร้องแม่งกวนตีนตัดสัตว์ ยิงสามร้อย
โอเคโอเคโอเคเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เคเคหมดแล้วเคหมดแล้ว
สวัสดีนะจ๊ะ
อ่าเนี่ย bosstank อันนี้บอสแทงจริง
เฮ้ย
โอ้
เงิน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 เยี่ยม
ๆก็
ดีบอส เล่นกับบอสเลย
ไม่มีปีกอะเขาไม่มีปีกอะเวน
เออไม่มีปีกอ่ะบูบูทมันเปลี่ยนอ่ะบูทจีนบูทมันเปลี่ยนป่ะ
มันไม่ใช่บูท
มันไม่ใช่บูทเต่าพอ
มันไม่ใช่ เอ เอส จี บูท
เฮ้ยโอ้บอสจะขวางดิกลับจริงแล้ว เอาไงนัดได้ยังได้รู้กันตกลง
ได้ยังได้ยังคือ
เร็วๆเร็วนะ
โอเคงั้นงั้นจัดการเลยนะ
ไอ้ ตาย
เนี่ยบอสทั้ง
เห็นป่ะบอสแทงเห็นป่ะชื่อเลยอ่ะใช่เลยอ่ะ bosstank
โอเคปะเกรดแดงหรือเกรดอะไร
เย่ไปไป
ฟ้า
จะรัด
เกตแดง
ไหม
ตรงนี้ออก
ถ้าจะนัดเราว่าควรจะเป็นเกรดฟ้ามากกว่า
ไปปะล่ะ แดงหรือฟ้าตกลงเลือกเอา
ก็ถ้าเป็นแดงมันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเราไม่ได้ตีบอสใช่ไหมล่ะไม่ได้ตีมอนใช่ไหมล่ะ
เกรดฟ้า เกรดฟ้านะนัด
เออน้ำไม่เป็นไร
เกรดฟ้าปะตกลง
มันไม่ได้ลดนี่เหรอ
ไม่มามาล้อมล้อมล้อม
ปั๊ม
แล้วก็เมื่อก่อนรถรถแรงมาก
ให้นับ
หนึ่งแย่
อ้าวไม่นับไปเลย
ก็ระดับหนึ่งไงหนึ่งก็ไป
นับหนึ่งไปนะหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วก็ล่ามอนนะก็หาเกรดฟ้า
เดี๋ยว
อ่าหนึ่งสองชึบ ถ่ายแล้ว